ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมือนี้ลุงหลอด FC นะครับผมพาพี่พาน้องมาพบกับทีมงานพรพระแก้วนะครับผมนะ ของดีจากบ้านสางแป้นแม่นบ่ อ๋อนะครับผมของดีจากบ้านสางแป้นนะครับฝากให้กำลังแรงใจกันนะครับผมพรพระแก้วนะครับผมมาสู่เพื่อชัยชนะมือนี้ขอให้โชคให้หมานขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับผมอ่ะมารอลุ้นรอเชียร์ไปน้ำกันนะครับเดี๋ยวลุงหลอดสิท้ายคลิปอ่ะตอนขึ้นให้เบิ้งนะครับจนหอดพื้นเลยที่เดียวนะครับผม พรพระแก้วนะครับผมเดือแต่หมานครับมื้อนี้มาสู่พระชัยชนะนะครับ
ไป ปวดเลย
ต
ตึงตึงแล้
ึงตึงแล้วแพ้นะครับโอ้ยนะครับผ่านทางเสียที่แล้วนะครับถอดไม่โพดนะครับ
ว
โอ้ยนะครับ
บนลำรุนแรง
แพ้ครับ ลำรุนแรงครับ สู้ก็ต่อไปในบังต่อไปครับ เจอรึกจึกแล้วนะครับรอเวลาจริงครับแพ้ครับ190 คะแนนครับแพ้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับพรพระแก้วครับแพ้ครับ
คะแนนของวังสันติสุขแผ่นบชน วังสันติสุขอีกหนึ่งบาง